สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้แม่ขาวมาอัปเดตอัน ผักที่ปลูกไว้ ในขวดนะคะ ปลูกผักในขวดไว้เด้อค่ะ อันนี้เป็นผัก ผักกาดขาวค่ะ อันนี้เป็นผักกาดขาวเด้อค่ะ ต้นกำลังงามค่ะ นี่แม่ขาวเพิ่งจะใส่ ใส่ปุ๋ยค่ะ เป็นปุ๋ยเปลือกไข่ค่ะ เป็นปุ๋ยเปลือกไข่ค่ะ มาใส่ไปให้กำลังงามขึ้นค่ะ ช่วง ที่ผ่านๆมาน่ะก็ หน้าฝนเนาะค่ะ ฝนตกหลายไหมค่ะ ฝนตกดูค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดให้ผัก บ่ พวกผักกาดน่ะ ดูแลยากนิดนึงค่ะพี่น้อง มันจะ บ่ค่อยเจริญเติบโตปานใด แล้วก็บ่รอดแหมพี่น้อง ซุมบ่รอดก็มีหลายคือกันจ้ะ พี่น้องเห็นบ่ ทางพู้นมันก็จะเป็นว่างๆเด้อจ้ะ บางขวดก็จะเป็นว่างๆ ก็มีแมงมากินค่ะ ส่วนบักหอยก็ยังมีมากินอยู่ แต่ก็บ่หลายปานใดจ้ะ ก็คอยเก็บแล้วก็คอย เอ่อ ใส่ น้ำหมักเอาค่ะ ที่รอดมาก็ ประมาณนี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งเด้อค่ะพี่น้อง เป็นกวางตุ้งค่ะ นี่ นี่จ้ะ เป็นกวางตุ้งที่ปลูกไว้แล้วจ้ะ กำลังงามคือกัน นี่ค่ะ ต้นนี้ก็กำลังงามค่ะ กาดขาวก็กำลังงามค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็นปลูกแบบ แบบอินทรีย์หั่นล่ะพี่น้อง ปลูกไว้ถ้ากินค่ะ เนี่ยกำลังงามเลยผักกาดขาวค่ะ ปลูกไว้ถ้ากินเอง แม่ขาวก็ว่าจะบ่พยายามบ่ใส่พวกปุ๋ย ปุ๋ยเคมีค่ะพี่น้อง บ่ใส่ปุ๋ยเคมีค่ะ แล้วก็ จะใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยขี้งัวจั่งซี้ แล้วก็ใส่ปุ๋ย เอ่อ ปุ๋ยอันนี้ล่ะค่ะพี่น้องเนี่ย เปลือกไข่นี่ล่ะค่ะ นะคะ ต่อมาเด้อค่ะพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็น อ่า แตงค่ะ แตงกวาที่ปลูกไว้ในกระถางนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แม่ขาวก็จะเอาไปตั้งไว้ใกล้กำ กำแพง ก็ให้เขาขึ้นกำแพงไปเลยจ้ะ กำลัง กำลังปลงยอดค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ คือหน้าฝนมันจะดูแลยากแหน่นิดนึงค่ะพี่น้อง หน้าฝนจ้ะ กวางตุ้งตัวนั้นก็กำลังงาม เบิ่งใบ <laughs> แมงมากิน บักหอยมากินค่ะ ค่ะ แม่ขาวก็จะเอาไว้ข้างๆกำแพงจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะ ปนๆกันไปจั่งซี้ล่ะ สำหรับพื้นที่มันน้อยค่ะ เนี่ย เตยก็กำลังขึ้นค่ะพี่น้อง อันนี้นี่ เดี๋ยวแม่ขาวให้เบิ่งค่ะเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ที่โยงขึ้นไปนี่ อันนี้เฮ็ดข้างขึ้นไปให้เขา ให้เขาขึ้นเทิงกำแพงค่ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ เป็น อ่า ถั่วพูค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ ขึ้นไป เป็นถั่วพูกำลังขึ้นเลยจ้ะ กำลังงามจ้ะ ส่วนต่อมานี่ก็เป็น เป็นผักบุ้งค่ะพี่น้อง พอกินแล้ว พอเด็ดไปกินได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ขาวสิเด็ดผักบุ้งไปผัดแล้วค่ะบัด กับข้าว กับข้าวมื้อนี้ก็สิเป็นผัดผักบุ้งนี่แหละจ้ะ งามอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ยาวแล้วจ้ะ ยาวพอกินเลยค่ะ พี่น้องเห็นบ่ ปลอดสารทั้งนั้นค่ะพี่น้อง แม่ขาวบ่ใส่ปุ๋ย ไอ้ บ่ใส่ปุ๋ยเคมีค่ะ เอาฝุ่นขี้งัวแล้วก็ เนี่ย เห็นบ่ เป็นปุ๋ยเปลือกไข่นี่แหละค่ะ แล้วก็เศษใบไม้ใบไรนี่แหละค่ะ เอากองกองกันไว้ให้มันเป็นปุ๋ยค่ะ นี่ อันนี้ อันนี้นี่เป็นผักชีค่ะ ผักชีหอมค่ะ หรือว่าผักหอมป้อมนั่นล่ะจ้ะ บางคนเพิ่นก็อั่น เอิ้นว่าผักหอมป้อม บางคนมันก็ว่าผักชีหอมค่ะ แล้วข้างๆก็จะเป็นกวางตุ้งคือกันค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเอามาหว่านใหม่ให้มันขึ้นใหม่ค่ะ เป็นผัก อ่า ผักกาดสอยค่ะพี่น้อง คือแม่ขาวหว่านไว้หลาย แต่ว่ามันหน้าฝนแหม ขึ้นมาแหน่มันก็เปื่อยค่ะพี่น้อง ผักบุ้งก็กำลังงามเด้อจ้ะ เนี่ย อย่างงามเลยค่ะ งามคัก <laughs> พอกินแล้ว เดี๋ยวแม่ขาวพาไปเบิ่งอย่างอื่นอีกค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ บุ้ง งามขนาด เดี๋ยวจะเอาไปผัดละค่ะมื้อนี้ สิเป็นผัดผักบุ้งละค่ะมื้อเมนูต่อไปค่ะ แล้วก็หว่านผสมปนเปกันไปจั่งซี้ค่ะ นี่อันนี้จะเป็นเบี้ยบักพริกค่ะ นั่นค่ะ เป็นเบี้ยบักพริก หว่านไว้แบบนี้เลย <laughs> ค่ะ ตอนแรกก็ว่าสิกะว่าสิปลูกใส่กระถางใส่กระบะดีๆนั่นแหละ บัดนี้พื้นที่มันน้อยค่ะพี่น้อง มันก็เลยได้เฮ็ดจั่งซี้ หมักแตงค่ะ อันนี้เป็น เป็นมะเขือค่ะพี่น้อง เป็นเบี้ยมะเขือค่ะ แล้วพวกนี้ก็เป็นผักกวางตุ้งค่ะ ที่บ่ได้อยู่ในกระถางค่ะ พื้นที่ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง ปลูกปนๆกันไปจั่งซี้ล่ะ พี่น้องเบิ่งผักกาด ผักกาดสร้อย ผักกาดหินค่ะ กินกับป่นปลาแซ่บๆเด้อพี่น้อง ใส่ฝุ่นคือกันจ้ะ ส่วน ส่วนอันนี้พี่น้องเบิ่งงามงามค่ะ พี่น้องเห็นบ่คะ นี่จ้ะ ผักอีตู่ค่ะ หว่านไว้ขึ้นดีขนาดเลย งามอย่างขนาดเลยจ้ะ เดี๋ยวบ่อึด เอาไปปลูกไปขยายต่อได้หลายอย่างขนาดเลยล่ะ ได้แปลงบักใหญ่เลย มันว่ามันจะมีเวลาไปเฮ็ดบ่ อันนี้ก็ แม่ขาวก็ เทิงแม่ขาวก็คิดว่าแม่ขาวสิกลับไปบึงกาฬนำหั้นนะค่ะ ทางนี้ก็จะให้ลูกดูแลไว้ท่า จะไปไปมามาค่ะ ระหว่างบึงกาฬกับขอนแก่นนี่ล่ะค่ะ ระหว่างบึงกาฬกับขอนแก่นแม่ขาวก็จะไปไปมามาอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง แม่ขาวให้เบิ่งอันนี้จ้ะ เดี๋ยวแม่ขาวให้เบิ่งอันนี้ค่ะ นี่จ้ะ นี่รู้สึกว่าจะเป็นผักอันผักเสี้ยนค่ะพี่น้อง มันมีผักเสี้ยนพร้อม เดี๋ยวถ้ามันใหญ่ขึ้นมานี่แม่ขาวสิเอาพันธุ์มันไว้อยู่ค่ะ สิคอยถนอมมันไว้ ถ้า สิคอยถนอมไว้ถ้าเอาพันธุ์ค่ะ แล้วก็สิหว่านให้มันขยายพันธุ์ต่อไปให้มันเกิดขึ้นหลายๆค่ะ มักกินแหม ส้มผักเสี้ยน นี่ อันนี้เป็นมะเขือเลนค่ะ มะเขือเคี่ยค่ะพี่น้อง มะเขือเคี่ยก็เอาหน่วยมันมาหว่านถิ่มลงเลยเด้อจ้ะพี่น้อง มันก็ทรงเกิดอยู่ดอกจ้ะ มีหลายอยู่ แต่ว่าเห็นหม้องละนิดละหน่อยล่ะ แต่ว่ามันเกิดอยู่หลายหม้องค่ะ ก็เป็นผักกวางตุ้งค่ะพี่น้อง ส่วนทางพู้นมุมพู้นก็จะเป็น เอ่อ มันม่วงค่ะ กำลังงามค่ะพี่น้อง พอได้เฮ็ดพันธุ์อยู่ อันนี้แม่ขาวก็ตัดเอา เคี้ยมัน เคี้ยมันม่วงอะ ไปขยายพันธุ์อยู่ทางบึงกาฬนำอยู่จ้ะ ไปขยายพันธุ์อยู่บ้านอยู่ทางบึงกาฬนำค่ะ นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้แม่ขาวก็ มาอัปเดตสวนข้างบ้านให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะจ้ะ กำลังงามค่ะ แต่ว่าดูแลยากแหน่นิดหนึ่งหน้าฝนค่ะ ถูกน้ำฝนแหน่ก็เปื่อยก็หยังไปค่ะพี่น้อง ใหญ่ยากอยู่ เพิ่นเลยบอกว่าการปลูกผักหน้าฝนมันต้องมีที่บังแดด เอ้ย ที่บังฝนให้เขานำค่ะ แต่ก่อนแม่ขาวก็บ่รู้ดอก พอมาเฮ็ดเองจั่งซี้แม่ขาวถึงรู้ค่ะ ว่ามัน ผักพืชผักบางชนิดมันจำเป็นต้องปลูกตามฤดูกาลค่ะ ถ้าเราจะมาปลูกนอกฤดูกาลจั่งซี้มันจะบ่ค่อยได้ผลปานใดค่ะ เป็นซั้นก็เป็นอันว่าคลิปนี้แม่ขาวก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อจ้ะเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แม่ขาวนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่ขาวได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิป ต่อต่อไปเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ ลาแค่นี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ